กราบสวัสดีชมรมคนรักไดโนเสาร์ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนนท์และอยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition อีกแล้วนะครับ หรือว่า Ark มือถือนั่นเอง จากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้จับไดโนเสาร์ไปสามตัวนะครับผมคือ ไฟพังจากครั้งที่แล้วที่เราได้จับไดโนเสาร์ไปสามตัวนะครับก็คือเป็น พาราซอนนะครับ ชื่อไอแดงนะครับผมแล้วก็ขี้กากกับขี้เกียมนะครับผมเป็น Pteranodon สองตัวเนาะ แอบไปเล่นหลัง เขาเรียกไงหลังไมค์มานิดหน่อย ก็จับ Pteranodon ตัวผู้นะครับเวลสองร้อยตอนนี้ จากเวลเจ็ดสิบนะครับผมตอนนี้ผมเวลแปดสิบสี่แล้ว ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรนะผมจะพาทุกคนนะครับไปจับเจ้านกยักษ์อาเจนทวิตกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปจับมันนะครับผมเราก็ต้องมีปืนปืนไรเฟิลนะครับกับ อ่าลูกดอกยาสลบนะครับผมก็คือ นี่นะครับเวลสามสิบห้านะครับผม Long Neck Rifle กับ Simple Ammo Simple Rifle Ammo นะครับผม เรียนรู้ไอ้ตัวนี้ด้วยนะก็คือลูกดอกยาสลบนะครับ ไอ้ Pteranodon ตัวผู้ที่ผมจับมาได้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับใคร อ่าอยากให้มันชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในเมนต์ได้เลยนะครับผมไอ้เมนต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อตามนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ Long Neck Rifle Simple Rifle Ammo ปุ๊บครับมานะครับ ผมไปเก็บ Explorer Note นะก่อนที่จะมาฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับ เวลมันก็จะขึ้นนะครับเวลมันจะเด้งไว้ด้วย นี่โอ้เวลขึ้นมาสามเวล ลงเลือดเลยนะ หิวหิวหิว ปืนเสร็จแล้วนะผม Long Neck Rifle การที่เรามีปืนแล้วก็มีอ่าของนะเอาไว้สำหรับจับ เจ้าอาเจนทวิตแล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในการจับอาเจนทวิตง่ายๆนะก็คือกับดักนั่นเองนะครับ ซึ่งกับดักอาเจนทวิตก็ craft ง่ายๆนะเดี๋ยวผม ขึ้นรูปให้ดูนะว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับของที่เราต้องใช้ทั้งหมดนะครับมี ฐานหนึ่ง ไอ้ stone double door frame สามอัน railing สองอัน hatch frame หนึ่งอัน double door frame หนึ่งอัน โอเค ชิวๆนะ ฟาร์มแป๊บเดียว โอเคผมตอนนี้เราได้อ่าเอา gunpowder นะมา craft เป็น Simple Ammo ได้มายี่สิบสี่ลูกนะครับผม แล้วก็เอา narcotic นะครับ เอาใส่เข้าไปนะ แล้วก็ craft เป็นกระสุนลูกดอกยาสลบนะครับยี่สิบสี่นัดเลย จัดไปนี่เงี้ยครับ โอเคตอนนี้ลูกดอกยาสลบเรา craft ได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ได้ยี่สิบสี่นัด ก็ลากใส่ใน Ammo Rifle เอ้ย <laughs> Long Neck Rifle ของเราเลยนะ เอา narcotic ไว้ด้วยนะ เยอะๆเลย ตอนนี้นะเราพร้อมแล้วนะครับ ที่เราจะไปอ่าตามจับเจ้านกยักษ์อาเจนทวิตกันนะครับ ก็คือมีปืนไรเฟิลนะครับ มีกับดัก กับลืมไปอย่างนะครับผม ก็ระหว่างที่เราจะไปจับนกยักษ์นะ เดี๋ยวเราเรียนรู้นี่ไปด้วย Spy Glass นะครับผม คือต้องใช้ไฟเบอร์สิบหนังสิบแล้วก็ไม้ห้านะ ผมแปลไว้กัน ไฟเบอร์ ไฟเบอร์อยู่ไหม ไฟเบอร์มีไหมนะ ไม่มีไฟเบอร์จริงดิ โอ้นี่ไงอยู่ในตัว โอ้โห แล้วก็หนังสิบ โอ้หนังหนังเยอะเลย ไม้ห้า ไม้ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ ซึ่งการที่เราจะ craft อ่า spyglass ได้นะครับผม เราต้องใช้คริสตัลนะ แต่แถวนี้ไม่มีคริสตัลนะ มันจะอยู่ตรงแถวแถวภูเขานะ ซึ่งมันเป็นทางเดียวกับที่เราจะไปจับอาเจนนะครับผม เราจะเดินทางไปโซนภูเขานะครับ เพราะว่าไออาเจนที่อยู่แถวภูเขานะ ตอนนี้เกมมันก็มีอีเวนต์นะ เป็นอะไรสักอย่างอะ Winter Wonderland ล่ะ ไดโนเสาร์มันก็จะสีแปลกๆหน่อยนะ เหมือนตัวพวกข้างล่างนั้นนะ สไปโนคีบโห ดูทีเล็ก แต่มันก็สวยดีนะ ดู limited ดิ ดูหน่อยสิ อ่านนะครับ ได้เป็นอ่านมา ไม่รู้อ่านอ่านของอะไรไม่ได้ดู เป็นอานพาราเซอร์อันหนึ่ง อานเมกาโลซอรัส อืม ไม่รู้ว่ามาไว้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ นี่นะทุกคน คริสตัลบุ๊บบุ๊บได้มาแค่นี้พอ ครับเลยนะ โอเค มีอาเจนสีแปลกตรงนู้นตัวหนึ่งนะ มันจะโดน ลุมแทะอยู่ ร้อยสิบห้าโอ้ยโอ้ย แจ๋ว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  ควรจะโดนแทะตายก่อนนะดีนี่ เข้าไปช่วยเดี๋ยว ไปโดนมันอีก เราจะช่วยมันนะ เราจะจับยังไง หรือว่าเราล่อมันไปดิ มันจะตามเรามาไหมเอ้า เอ้า โอ้โห อาเจนเวลสิบห้าผมโดน ซาบทูตีตาย โอ้โห เวรกรรม แก้แค้นนะ มันตีนกเวลสูงเราตายนะว่าจะจับนะ โอ้โห ไอ้พวกซาบทู เสียเลย ร้อยสิบห้าผม นี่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 ตัวนี้เวลเท่าไหร่ สี่สิบห้ากับ ยี่สิบห้าโอ้โหกระจอก แก๊งนกยักษ์นะ สี่ห้าสี่สิบ แปดห้าอืม แปดห้าก็น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีจริงเดี๋ยวเอาตัวแปดห้านี่ก็ได้นะ เจออีกกลุ่มหนึ่งนะ ยี่สิบห้าเวลสิบโอ้ย ก็จะบู้เราลงไปไฟมันสักหน่อยดิ เราฆ่าตัวพวกเวลน้อยนะ เผื่อมันจะเกิดใหม่อีกทีแล้วมันจะเป็นตัวเวลเยอะนะมาเกิด โอ้คือมันไม่มีจริงนะ อาเจนทวิต ปกติไม่ได้เจอยากงี้นะครับผมทุกคนทำไมมัน เดี๋ยวนี้มันหายากจังวะ เดี๋ยวผมจับตัวแปดห้านี่ไปดีวะ เดี๋ยวผมจับตัวเวลแปดห้านี่ไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมวาง ทำกับดักแป๊บ บ๊อบ Stone door frame วางชั้นบนต่อตรงนี้ ข้างซ้าย ด้านบนด้านบน อันนี้ hash frame โอเค double door frame ด้านซ้ายมือ โอเค railing stone railing หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับผม กับดักอาเจนทวิตเรา ง่ายๆนะนิดเดียว เราจะไปล่ออาเจนนะครับ ให้มันเข้ามาในกรงตรงนี้นะ จิกไปทีหนึ่งนะ ให้มันไล่มา ตามแล้วนะ ตามแล้วนะ เดี๋ยวรอตรงนี้ เข้ามาแล้วนะครับทุกคน กดลงนกนะ พอมันเข้าแท็บปุ๊บ กดลงนก แล้วก็ กดเปิดประตูเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จัดการตัวที่มันมายุ่งย่ามก่อนนะ จิก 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 ตายหาตายเหวไปดีน้อง โอเคครับผม พอมาอยู่ในแท็บเราปุ๊บนะ เดี๋ยวเราสร้าง แคมป์ไฟไว้ก่อน ใช้หิน หนึ่งอัน สองอัน แล้วเราก็เผาเนื้อน่องนะที่เราได้มา เนื้อน่องก็จะอยู่ในตัว นี่เลย โอ้โห เยอะแยะไปหมด เวลาเราเผาเนื้อน่องไว้นะ มันจะทำให้ อ่า ยืด ยืดอายุนะครับ ยืดอายุอาหาร ยืดอายุเนื้อน่องนะ นานขึ้น แล้วก็ ไออาเจที่ได้กินเนื้อน่องนะ มันจะ ขึ้นไวกว่าเนื้อน่องดิบนะครับ เรียบร้อย มา ถึงเวลานะครับ เปิด passive ไว้ แล้วก็ ยิงนกอาเจนเลย แบะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนีแล้วนะครับ หกนัด เจ็ด แทบหลับอะ เจอของจริงปากเงียบเลย หลับนะครับผม โอเค ยัดอาหารแล้ว โอเค อันนี้เราก็เฝ้านะครับ เฝ้านกยักษ์อาเจนของเรา Taming Effect เอ้ย Taming Effect เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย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  โอ้โห ดีนะ ยืนเฝ้าไว้ ไอ้เวน สมบัติโถหรอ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 สมบัติโถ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  นี่หายอยู่มาแทะเนื้อกู ดีนะครับมาตีนกไอ้ปากแหลมไม่ได้ไปตีเจเจนนะครับ แต่ค่าเทมมิ่งรถนี่สวยนะครับ เดี๋ยวผมได้ไล่ฆ่าทั้งเผ่าพันธุ์มันนะ อ๋อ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  เป็นอะไรเราเป็นอะไรเรา อีเวนนี่โอ้ย โอ้โห มันตีโดนน้องผมเหรอ เหลือแปดเจ็ด เรียบร้อยนะครับผม ก็ จับได้แล้วนะอาเจนทวิตของเรา ก็ใครอยากตั้งชื่อมันว่าอะไรนะคอมเมนต์มาได้เลยนะผมเดี๋ยวผมตั้งตามที่ อ่าเม้นที่มีคนกดไลค์มากที่สุด ผมตั้งตั้งให้เลย กับ Pteranodon ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จังหวะนี้เดี๋ยวผมขอพามันบินกลับบ้านแป๊บนึงนะครับ น่าจะไกลเอาเรื่องโอ้โห ไกลสัสดูขี้เกียจเลยอ่ะ เจอกันที่บ้านนะครับทุกคน หนึ่งสองสาม จะถึงแล้วเว้ยนิดเดียวนิดเดียวตามมาน้อง โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ ผลประกอบการวันนี้นะครับก็ได้อาเจนทวิตเวล ร้อยยี่สิบสี่มาเป็นที่ครอบครองนะครับผมก็คือเป็นตัวตัวเมียด้วยนะเพศเมีย status โคตรดีเลยนะ เวทห้าร้อยโอ้โหโคตรโหด ครับเลือดไป ไอ้สองตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะผมใครอยากตั้งชื่อให้สองตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับเม้นไหนได้ไลค์เยอะที่สุดผมจะเอาชื่อใน เม้นนั้นมาตั้งนะครับผมผมก็สำหรับวันนี้นะ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับผม ใครชอบใครถูกใจก็กดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงกันนะครับผม ใครมีคำแนะนำอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย